สำหรับตอนนี้ แล้วก็มาว่ากันถึงพื้นฐานในการปฏิบัติ ลืมตาขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืด เริ่มรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิให้ทรงตัว เมื่อกำลังใจรวบรวมเป็นสมาธิเป็นทรงตัว คำว่าสมาธิเป็นทรงตัวนี่ผมไม่ได้หมายความว่าท่านต้องเป็นนั่งขนาดไม่ให้ใจเลย แล้วก็มานั่งตรวจอารมณ์ของเรา ในด้านบารมี10เป็นต้น ว่ากำลังจิตของเราเนะพร้อมในการให้ทาน เป็นการทำลายความโลภหรือเปล่า หรือว่าจิตยังปรารถนาการสะสมอยู่ นั่งใคร่ครวญจิตของตน ดูศีลของเราข้อไหนบกพร่องบ้าง นั่นดูเนกขัมมะ ว่าเวลานี้เราถือบวชเราบวชเพื่ออะไร เราบวชเพื่อตามคำปฏิญาณว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา ถือว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ทางใดหนอที่จะเข้าถึงพระนิพพานและทางใดมันจะตัดนิพพานทางนั้นทิ้งมันไปเสีย เรากำหนดจิตเฉพาะทางพระนิพพานอย่างเดียว สำหรับปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงในเรื่องขันธ์ห้าที่มันเป็นทุกข์ ควานหาอาการที่เหตุให้เกิดถึงความทุกข์ ควานหาปฏิปทาที่เข้าถึงความดับทุกข์นี่เรามีพร้อมแล้วหรือยัง ในการดับทุกข์ตัวนั้นมันเข้ามาถึงเราแล้วหรือยัง ความเพียรคืออารมณ์ในการต่อสู้ไม่ท้อถอยต่ออำนาจของกิเลสที่เข้ามายุ่งกับจิต ความอดทนกับอารมณ์ที่เข้ามาต่อต้านความดีของเรา สัจจะทรงความจริงใจไว้เสมอจะไม่ท้อถอยว่าเราจะปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน เราจะใช้วิธีการต่อต้านกิเลสทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะไม่ยอมให้มันเป็นเจ้าหัวใจของเรา อธิษฐานตั้งใจไว้มั่นว่าถ้าเราทำไม่ได้ก็เชิญให้มันตายไป ชีวิตไม่มีความหมาย ถ้าชีวิตของเราอารมณ์จิตมันจะทรงความเลวอยู่นี่มันไม่มีความหมายให้มันตายไปเสีย เมตตาอารมณ์แห่งการสงเคราะห์จะมีอยู่กับเราเสมอ เมตตาตัวนี้นะ ระวังให้ดี พระที่บอกว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะผมจะจัดให้อยู่ด้วยกัน ถ้าองค์ไหนถือว่ามีอารมณ์ไม่เสมอกันนี่ผมจะให้อยู่ด้วยกันในวันหน้า ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆก็จะเชิญออกจากวัดนี้ไปเลย เพราะอะไรเพราะพระยังมีอารมณ์เลวอย่างนี้ มันก็จะเป็นพระเป็นเจ้าอะไรกัน อุเบกขาเราต้องวางเฉย ต่อเรื่องของขันธ์ห้าทั้งหมด เรื่องวางเฉยต่อโลกธรรมทั้งหมด อย่าเอาจิตเข้าไปสนใจกับโลกธรรม นี่อารมณ์ที่เราจะต้องทรงเป็นประจำทุกวัน ทุกวันและทุกขณะจิตให้มันทรงอารมณ์อย่างนี้ตลอด และก็ในด้านจรณะ15จรณะ15นี่มันต้องครบอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แต่สักว่าจะเข้ามาบวชไอ้บวชแล้วไม่ปฏิบัติไม่ได้แบบนั้นมันเสียผ้าเหลืองสึกไปก็เปลืองพลาย บวชเพื่ออาศัยพระศาสนาบวชเพื่อหลอกลวงชาวบ้านนี่เลิกกันทันที สำหรับจรณะที่5นี่ต้องคุมตลอดเวลาคือหนึ่งศีลสมถา ถึงพร้อมด้วยศีลศีลต้องไม่บกพร่อง สองอินทรีย์สังวร สำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย เอาใจเข้าไปคุมอย่าไปยุ่งกับรูปอย่าไปยุ่งกับเสียงอย่าไปยุ่งกับกลิ่นอย่าไปยุ่งกับรส อย่าไปยุ่งกับการสัมผัส ใช่อะไรขันติกับอุเบกขา ในบารมี10ถ้ามีอยู่แล้วมันทรงได้ ถ้ามีปัญญาอยู่แล้วมันก็ทรงได้นี่ถ้ามีบารมี10ของทั้งหลายเหล่านี้ไม่อยู่ สามโภชเนมตัญญูตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควร ไม่โลภในอาหาร และก่อนจะกินก็ต้องพิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาเป็นปกติ อย่าติดในรสอาหารอย่าติดในสีอาหารอย่าติดในกลิ่นอาหาร อย่าติดอย่ากินเพื่อความอ้วนพีอย่ากินเพื่อความผ่องใส อย่ากินเพื่อหมายจะยังกิเลสให้เกิดขึ้น กินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นอยู่ สักแต่ว่าการกินอย่างไหนเขาบอกอร่อยอย่างนั้นจะแตะเข้าไป เจ้าของบอกอันนี้อร่อยค่ะน่าอร่อยครับอย่างนั้นเราเว้นเลย อย่ากิน ของที่ใช้คำว่าอร่อยอย่ากิน ถ้ามันคิดว่าจะอร่อยติดในมันเลิกกินซะกินอย่างอื่นต่อไปกินอย่างจระเข้ ชาคริยานุโยคประกอบความเพียร อยู่เป็นปกติที่ผมบอกว่าภาวนาพิจารณาอยู่ ฟังเสียงเทปเป็นเครื่องสอนอยู่เป็นปกติ นี่ห้าศรัทธาความเชื่อต้องใช้ปัญญา อย่าเชื่อส่งเดชใครเขาสอนมาเขาแนะนำมาต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาทบทวนตามหลักสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ว่าปัญญาพิจารณาดูว่าคำสอนเนี่ยเป็นผลแห่งความดีเป็นผลแห่งความสุขหรือเป็นผลความทุกข์เป็นเครื่องตัดกิเลสหรือเปล่า หิริอายความชั่ว โอตตัปปะกลัวผลของความชั่ว จะให้ผลเป็นทุกข์ พหุสัจจะตั้งใจจำแล้วก็ปฏิบัติตามด้วย ตามแบบศึกษามากฟังมากไอ้ฟังมากศึกษามากแล้วไม่ปฏิบัติตามไม่ใช้ปัญญาพิจารณานี่มันแบบทรงความเป็นสัตว์นรกเข้าไว้อันนี้ไม่ใช้ วิริยะความเพียรมีแล้วในบารมีสติ นึกไว้เสมอว่าเราบวชเป็นพระเพื่อหวังพระนิพพาน เราต้องการพระนิพพาน ปัญญามีไว้แล้วในบารมี10รู้สภาวะตามความเป็นจริงของขันธ์ห้าไม่มัวเมาในขันธ์ห้าตัดขันธ์ห้าทิ้งไป ใช้อารมณ์ตัดไว้เสมอ ปฐมฌานฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ พยายามทรงฌานไว้เสมอเป็นปกติ แล้วก็มาดูอารมณ์ตามจริต ถ้าอารมณ์แห่งความรักเกิดขึ้นก็ใช้กายคตานุสติกาสุภกรรมฐานตัดมันเสีย ถ้าอารมณ์ความโกรธความพยาบาทเกิดขึ้นเราก็ใช้พรหมวิหารสี่หรือว่ากสิณสี่คือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวตัดมาเสีย ถ้าอารมณ์มันงุ่นง่านตัดสินใจอะไรไม่ลงได้กับโมหจริตกับวิตกจริตก็ใช้อานาปานุสติโดยเฉพาะ อย่าไปใช้คำภาวนา มันจะยุ่ง แค่เดินนับก้าวนั่งนับรูปคำนั่งนับกรวดนับทรายก็ได้ มองอะไรเหม่อโดยเฉพาะดูพระพุทธรูปดูวัตถุก็ได้ ถ้าศรัทธาจริตเกิดขึ้นก็จับอนุสติ6ประการคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติเทวตานุสติ อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสรณะเพราะอารมณ์มันฟูมันต้องการรับก็รับในสิ่งที่ดี ถ้ามีความเฉลียวฉลาดมีอารมณ์โปร่งก็ใช้มรณานุสติ อาหาเรปฏิกูลสัญญาจตุธาตุประธานเสวฐานสี่ อุปสมานุสติ ถ้าหากว่านิวรณ์มันเกิดขึ้น นิวรณ์เกิดขึ้นนี่อาการตัดนิวรณ์ ตัดด้วยการภาวนามันทรงตัวช้า ก็ตัดไปด้วยพระกรรมฐานกามฉันทะตัดด้วยอสุภกรรมฐานและกายคตานุสติ ความโกรธความพยาบาทก็ตัดด้วยพรหมวิหารสี่ และก็กสิณสี่ตามที่กล่าวมา ความง่วงเกิดขึ้นเดิน เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเสียใช้วิธีจงกรม มันทนไม่ไหว ฟังเสียงให้หลับไป ในเมื่อมันจะทนไม่ไหวจริงๆก็อย่าไปทนมันจะเป็นโรคเส้นประสาท เปิดบันทึกเสียงตามอารมณ์ที่เราพอใจให้มันหลับไปกับเสียงที่เป็นธรรมอย่าปล่อยให้มันไร้ประโยชน์ นี่อารมณ์ฟุ้งซ่านอารมณ์ฟุ้งซ่านก็ใช้อานาปานุสติเรียกว่าหาวิธีการแก้อารมณ์ฟุ้งซ่าน มันสั้นจริงๆโดยเฉพาะก็เปิดแผ่นบันทึกเสียงฟัง ตามที่เราชอบใจ อารมณ์สงสัยเกิดขึ้น ก็หาความเป็นจริงว่าพระพุทธเจ้าท่านเทศถูกไหม เกิดแก่เจ็บตายเป็นของจริงไหม หิวเป็นทุกข์จริงไหม หนาวจัดเป็นทุกข์จริงไหม ร้อนเป็นทุกข์จริงไหม ปวดเมื่อยเป็นทุกข์จริงไหม ความปรารถนาเป็นทุกข์จริงไหม ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์จริงไหม เวลาจะตายทุกขเวทนาบีบคั้นหนัก นี่เรายังไม่ตายไม่ต้องคิดก็ได้ ใช้อารมณ์อย่างนี้เป็นปกติ ลืมตาขึ้นมาเวลาเช้า จงอย่าลืมบารมี10ประการ และคุมบารมี10ประการไว้ตลอดวัน ในขณะที่ท่านตื่นอยู่ และใช้อารมณ์อย่างนี้ไว้เสมอ การคุยกันเรื่องติรชานคาถาพัก งดไปเลยเด็ดขาดอย่าให้มันมี แล้วก็บริโภคความกังวล ห่วงน่นห่วงนี่ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงเมียห่วงผัว ห่วงลูกห่วงเต้าห่วงทรัพย์ห่วงสินตัดมันทิ้งไปเราตายแล้วแบกไปได้ไหม อย่าไปแบกความโง่อยู่ที่เราเข้าบวชเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนา และต่อไปเวลาจะเดินไปบิณฑบาตหรือจะไปไหนก็ตามให้อารมณ์มันทรงตัวอันดับแรกแล้วก็จับอริยสัจ อริยสัจที่ให้มันทรงตัวอยู่ คือพิจารณาเห็นความทุกข์ ความทุกข์ที่มันมีอยู่นะมันทุกข์เหลือหลาย ใช้ปัญญาพิจารณาหาจริงๆว่าคนเราที่เกิดมาสัตว์ที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาหาความทุกข์ไม่ได้เกิดมาหาความสุข มันทุกข์จากอะไรทุกข์จากอำนาจของราคะความรัก รักในรูปรักในเสียงรักในกลิ่นรักในรสรักในสัมผัส ผูกพันในบุคคลและสัตว์และวัตถุ แล้วนั่งพิจารณาว่าคนเราทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ การต้องประกอบกิจการงานเนี่ยมันเป็นความทุกข์ เราขณะที่เดินบิณฑบาตก็เพราะอาศัยความทุกข์เป็นปัจจัยมันต้องบิณฑบาต เพราะอะไรเพราะไม่อย่างนั้นความหิวมันบีบคั้น การเดินไปบิณฑบาตก็เป็นทุกข์มันต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแทนที่จะนั่งสบายนอนสบายมันก็ต้องเดินไป เวลากินมันก็ยังเป็นทุกข์อีก เพราะอะไร อาหารที่มันควรกับเราหรือไม่ควรกับเรามันก็ไม่แน่ บางทีมันมีอย่างนี้ใจปรารถนาอย่างโน้นถ้าไม่ได้ตามความปรารถนามันก็เป็นทุกข์แต่เราต้องห้ามมันเสีย ว่าอาการของขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมด ผมจะพูดให้ฟังแต่ย่อๆเพียงแค่คำข้าวคำเดียว การรับคำสอนมา ท่านบอกว่าข้าวก่อนจะกินเข้าไปในปากมันทุกข์ คือเรากินทุกข์ ถ้าเรายังเกิดมาเพื่อกินอีกมันก็ทุกข์อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เพราะคำข้าวที่จะเป็นข้าวสุก เราจะกินก็ต้องใช้มือใช้ช้อนตัก มันเป็นงานสำหรับทำนี่มันเป็นอาการของความทุกข์ เวลาที่เรานั่งกินเนี่ยควรจะเป็นเวลาที่เราพักผ่อนนอนสบายอย่างที่ท่านเทวดาหรือพรหมหรือท่านที่เข้านิพพานไปแล้ว ท่านไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องความกินของเราความกินที่มันเป็นทุกข์อย่างนี้ ก็นี่เรามันเลวเสียเกิดมาหาความทุกข์เพราะอำนาจการติดในกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม และเมื่อกินแล้วมันก็เป็นทุกข์ของเวลาจะกินอยากกิน ถ้ากินไปแล้วล้างมือล้างปากมันเหม็น ในของที่เราจะกินเข้าไปเนี่ยมันสะอาดหรือสกปรก ถ้ามันสะอาดจริงๆแล้วก็จะไปล้างปากล้างมือมันทำไม เป็นอันว่าเรากินของทุกข์เข้าไปของที่ได้มาจากความทุกข์ร่างกายมันก็แบกทุกข์ เรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายมันก็สกปรก สำหรับข้าวสุกที่จะเป็นข้าวสุกได้มันเป็นข้าวสารมาก่อน กว่าจะเป็นข้าวสารต้องซ้อมต้องสีต้องตำต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นข้าวสารมา มันต้องออกแรงมันก็ต้องเป็นทุกข์ แล้วเป็นข้าวสารแล้วก่อนจะกินเขาต้องหุงต้องหาฟืนต้องหาเตาต้องหาน้ำต้องหาหม้อ มาประกอบกิจการงานไปควบคุมการงานให้ข้าวเป็นข้าวสุกนี่มันก็ทุกข์เพราะมันเหนื่อย ผมจะพูดให้ฟังได้ย่อๆถอยหลังลงไปทีข้าวก่อนที่จะมาเป็นข้าวเปลือกมันก็ต้องหาต้นข้าว ต้องไปทำไร่ไถนามาก่อนต้องหว่านต้องคราดต้องสับ ตากแดดตากลมเต็มไปด้วยความลำบาก การกระทำอย่างนั้นมันเป็นอาการของความทุกข์ เมื่อข้าวเป็นต้นข้าวแล้วก็ต้องมีการระมัดระวังรักษา ให้ยารักษาโรคป้องกันอันตรายอย่าเพิ่งเกิดกับต้นข้าว มันก็เป็นการทรมาน เมื่อต้นข้าวออกรวงแล้วสุกแล้วก็ต้องเกี่ยวการไปเกี่ยวข้าวก็เป็นอาการของความทุกข์ แบกหามข้าวเข้ามากว่าจะเป็นข้าวเปลือกเป็นไม่ข้าวฉางได้ก็ต้องใช้แรงงานมากมันเป็นทุกข์ นี้ท่านศึกษาลงไปว่าข้าวคำเดียวเนี่ยก็ในนาในก่อนที่มันจะเป็นนามันเป็นป่าชัด ต้องไปฟันต้นไม้ท่านลองนั่งนึกสิว่าไอ้ฟันต้นไม้ทีละต้นเนี่ย มันเหนื่อยหรือมันไม่เหนื่อย ต้นไม้โค่นมาแล้วต้องบั่นเป็นท่อนลากต้นไม้ไปเพื่อพ้นพื้นที่ มันเหนื่อยขนาดไหน โค่นต้นไม้มาแล้วก็ต้องขุดต่อ ไอ้นาที่จะทำข้าวมาพอกินเนี่ยมันใช้โค่นต้นไม้ต้นเดียวพอไหมต้องโค่นกันกี่ต้นมันเหนื่อยขนาดไหน มันลากต้นไม้ถอยต้นไม้ไปแล้วก็ต้องปรับพื้นที่ให้มันดีทำเป็นคันทำพื้นที่ให้เรียบ เมื่อทำพื้นที่เรียบร้อยดีแล้วก็ต้องหาอุปกรณ์ในการทำนามาหาวัวหาควายหาไถหาข้าวปลูกหาอุปกรณ์ต่างๆสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะได้มาด้วยอาการของความทุกข์ เห็นความทุกข์หรือยัง ก่อนจะกินข้าวเข้าไปคำหนึ่งคิดถอยหลังลงไป เสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะมีใช้มันมาด้วยความทุกข์มาจากการงาน วัตถุแต่ละชิ้นที่เราจะได้มาใช้มันมาด้วยความทุกข์ บางทีเราไม่ทุกข์แต่ว่าชาวบ้านเขาทุกข์เรากินทุกข์ของชาวบ้านเขา เมื่อชาวบ้านเขาทุกข์แล้วเขาหาสิ่งที่มาให้เราได้ด้วยความทุกข์เราก็ต้องทำตัวเป็นปูชนียบุคคลที่ดี อย่าทำตัวเป็นเปรต เพื่ออาศัยเขาอยู่ที่เรียกกันว่าปรัตถตูปชีวีเปรต ปรัตถตูปชีวีเปรตจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยการเกื้อกูลจากบุคคลอื่น นี่สภาพของเราปกติเป็นเปรตแต่คนจะเป็นเวมานิกเปรต คือเปรตที่สามารถจะสร้างวิมานให้ตัวอยู่ได้เองด้วย แล้วก็สร้างวิมานให้ชาวบ้านเขาอยู่ได้ด้วยด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มองอาหารมองวัตถุมองทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดมาได้เพราะอาการของความทุกข์ สถานที่อยู่ของท่านอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่กระแสไฟฟ้าน้ำก็ดีที่อยู่ก็ตาม และเสียงที่ได้ฟังคำสอนนั้นมันก็มาจากความทุกข์ที่ผมสร้างมันขึ้นมาด้วยความเหนื่อย แล้วผมจะทำขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยชาวบ้านเขาก็ต้องทุกข์เขาหาเงินหาทองมาได้ด้วยความทุกข์ แล้วท่านมันนอนอยู่เป็นกองทุกข์ของบุคคลที่เขาหวังดีแล้วท่านอย่าไม่ประพฤติดีประพฤติชอบ อย่าทำตัวเป็นปรัตถตัวปชีวีเปรต แล้วใครคนไหนเขาจะต้องการท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเองเนี่ยผมไม่ผู้ไม่ต้องการ ผมเข้าใจว่าชาวบ้านก็ไม่ต้องการเหมือนกันผมจะถือเฉพาะพระธรรมวินัยเท่านั้นเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องผู้ปกครองของท่านเรื่องบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับท่านจะเป็นคนชั้นไหนก็ตาม เขาจะทำบุญจากในการสร้างวัดมาแล้วกี่ล้านก็ตามถ้าว่าท่านเสีย ผมจะไล่ท่านออกไปเขาจะมาค้านผมจะไม่ยอมรับฟังเด็ดขาด ผมถือว่าคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนต้องมีบารมี10ครบต้องมีจรณะ15ครบ และก็ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วครบ อย่าลืม ว่าทุกอย่างเนี่ยต้องครบกันทุกอย่าง อาคารสถานที่ที่อาศัยตามพระวินัยต้องปฏิบัติต้องอยู่อย่างบุคคลผู้อาศัยอาคาร แล้วอยู่อย่างบุคคลผู้อาคารในอาศัยตัวท่านด้วย วัตถุของสงฆ์ทุกอย่างอย่าละเลย จงจำให้ดีนะว่าสถานที่นี้ต้องการคนประเภทนี้ ตอนนี้เมื่อเราพิจารณาหาทุกข์จากวัตถุก็ดูทุกข์จากบุคคล นั่นดูความสกปรกจากบุคคล คนที่ก็เดินไปเดินมาเขาควงคู่กัน เขาเดินไปด้วยความสุขแล้วก็เดินไปด้วยความทุกข์ นั่นต่างคนต่างระแวงต่างคนต่างสงสัยซึ่งกันและกันทั้งนั้น เกรงว่าต่างคนต่างจะไม่รักกันจริง จะเอาใจออกห่างซึ่งกันและกัน นี่เขานั่งเราคู่ครองทุกคู่ครอง ไม่มีใครไว้วางใจกันจริงต่างคนต่างมีทุกข์ ผัวห่วงเมียเมียห่วงผัว เกรงว่าจะนอกใจ ผัวห่วงเมียเมียห่วงผัวเกรงว่าจะใช้ทรัพย์สินมากเกินไป จะทรัพย์สินไปใช้ในสิ่งที่ไม่ควร ถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาก็เต็มไปด้วยอาการของความทุกข์ นี่มันทุกข์ทุกอย่างมันทุกข์ไปหมด มองให้มันดี มองเห็นคนเป็นทุกข์มองเห็นวัตถุเป็นทุกข์แล้วก็มองหาความจริงของคนและสัตว์และวัตถุว่ามันสะอาดหรือสกปรก นี่ในขณะเดียวกันเห็นคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาดูข้างนอกก็มองข้างใน ว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความสะอาดและเต็มไปด้วยความสกปรก คนสวยที่เขาต้องการประคับประคองกันมันน่าประคับประคองตรงไหน มันไม่มีอะไรที่จะควรแก่การประคับประคองเลย เพราะสภาวะของเขาเนี่ยมีสภาพไม่ต่างกับถุงอุจจาระ ไอ้ถุงเลือดไถ่ที่มันเต็มไปด้วยอุจจาระ มันเป็นของเหมือนมันห่ออยู่ข้างใน ถ้าลักษณะหน้าตาผิวพรรณสวยก็นึกว่าผ้าแพรห่ออุจจาระ ถ้าลักษณะผิวพรรณข้างนอกไม่สวยก็แสดงว่าผ้าดิบมาห่ออุจจาระ หรือว่ากระสอบห่ออุจจาระ คิดถึงความรังเกียจในร่างกายของเราและของเขา ให้อารมณ์มันทรงตัว แล้วคิดถึงต่อไปว่าคนทั้งหลายเราก็ดีเขาก็ดีจะทรงสภาพอยู่อย่างนี้เลยในที่สุดมันก็ตายหมด ไอ้เรื่องแก่เราทราบแล้วในที่สุดมันก็ตาย ทำอารมณ์ใจให้มันทรงตัวอย่างนี้เป็นปกติ อย่าสนใจการนินทาประสังสาคำนินทาและสรรเสริญอย่าสนใจ ดังโลกธรรมทั้ง8ประการอย่าสนใจ มันมาอย่างไรก็ให้มันไปอย่างนั้น อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปถือเอาไปเป็นเรื่องเป็นสาระเป็นแก่นสาร ภาวะคันธธุระทำทุกอย่างแต่ว่าจงอย่าติดใจว่านี่มันเป็นเราเป็นของเรา ว่าทำไปเดี๋ยวมันก็พังทำไปเดี๋ยวมันก็หมดแต่ก็เราก็ทำด้วยอำนาจของเมตตา สงเคราะห์คนสงเคราะห์ท่านภิกษุสมณเณรที่จะมาทีหลัง ทำด้วยการสงเคราะห์ไม่ได้ทำเพื่อความประสงค์ให้เขาชมเขาเชย เรื่องคำชมของบุคคลอื่นนะยกเว้นเสีย ใครเขาจะว่าดีก็ช่างใครเขาว่าชั่วก็ช่างเราทำให้มันถูกตามพระธรรมวินัย เราคิดอย่างนี้เราเพื่อประโยชน์อะไรอารมณ์ใจเราตั้งไว้เสมอว่านิพพานัสสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังคเอตวา ข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน อารมณ์ทรงตัวเพื่อนิพพานใครจะหาว่าบ้าวันหลังก็ช่าง ใครจะหาว่าคนสมัยนี้ถึงนิพพานแล้วไม่มีก็ช่างนั่นเป็นเรื่องของเขานี่มันเป็นเรื่องของเรา เราต้องการพระนิพพานถ้ามันไม่ได้ชาตินี้มันก็ได้ชาติต่อไป ถ้าเราบวชมาไม่บวชเพื่อนิพพานแล้วก็บวชเพื่อเป็นสัตว์นรก ถือว่านิพพานไม่มีแล้วฌานสมาบัติไม่มีแล้วความเป็นพระอริยเจ้าไม่มีแล้วทำไมมันจะไม่มี ในเมื่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่ามรรคแปดคือศีลสมาธิปัญญามันยังมีอยู่ แล้วทำไมความเป็นพระอริยเจ้าความเป็นฌานสมาบัติคำว่านิพพานทำไมจึงจะยังไม่มี ที่ไม่มีก็เพราะว่าเราทำตนเป็นปรัตถตูปชีวีเปรต บวชเข้ามาเพื่อหวังจะเอาเปรียบชาวบ้าน ใช้ทรัพย์ใช้สินของชาวบ้านเขาที่เขาหาเข้ามาได้ยากแล้วก็หลอกลวงชาวบ้านว่าเราเป็นนักบวชเท่านั้น และสำหรับข้าเศษหน้านี้ก็มองดูเวลาก็หมดไปซะแล้วนี่27 นาทีเศษ ค่อยรับฟังข้อวัดปฏิบัติในหน้าต่อไป